สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเจ้า BYD นะครับ รถจีนที่จะเข้าสู่ตลาดรถยนต์นั่งในออสเตรเลียนะฮะ จะใช้ชื่อว่าเจ้า Atto สาม นั่นเองนะครับ เจ้า Atto สาม นะฮะ ก็คือ e-platform สามจุดศูนย์ ของ BYD นั่นเองนะครับ โดยจะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นในตลาดออสเตรเลียที่จะที่จะจำหน่ายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ โดยในรุ่นแรกนะฮะจะเป็นรุ่นขนาดแบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ มีกำลังอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ทำเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับ มีระยะทางวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลเมตร ตามการทดสอบ เอ็น อี ดี ซี นะครับ ส่วนอีกรุ่นนะฮะก็เหมือนกันนะจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้า สองร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ แต่จะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ มีระยะทางวิ่งอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็คือคาดว่าเจ้า Atto สามนะฮะก็จะมาฟัดเหวี่ยงกับเจ้า เอ็ม จี แซด เอส อี วี ในตลาดออสเตรเลียนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้า BYD ATTO สาม นะครับ จะมีระบบชาร์จ ดี ซี ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะครับ และสามารถชาร์จได้ใน สี่สิบห้า นาทีนะฮะ นอกจากนี้ยังมีการรับประกันถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะในออสเตรเลียนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะฮะ ก็จะมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ ระบบควบคุมขับลงทางลาดชันนะครับ การแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ การแจ้งเตือนการเปิดประตู แจ้งเตือนการออกจากเลน ระบบช่วยรักษาทางเดินรถนะฮะ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ จะมีหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ หมุนได้ระหว่างแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ มีลำโพง แปด ตัว ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย กุญแจรีโมทคีย์การ์ดแบบพกพานะครับ วิทยุดิจิตอล ดี เอ บี การเชื่อมต่อบลูทูธ แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด ห้า นิ้วนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แยกพับ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้า BYD นะครับ ของไทยเราก็มีนะ แต่รู้สึกจะเป็นแท็กซี่ไฟฟ้านะครับ ใครเคยนั่งแล้วก็บอกกันด้วยนะฮะ ว่ามันเงียบแค่ไหนนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็เคยเห็นนะ เคยเห็นอยู่นะ ก็ดูมันคันใหญ่ดีนะครับ เจ้า BYD ที่เป็นแท็กซี่ไฟฟ้านี่นะฮะ ดูเหมือนจะนั่งสบายเลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ เครดิตขอขอบคุณคาสคูปนะครับ ยังไงก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ